มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราว ให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวภพโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบ ครูผู้ให้ชีวิต
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
เราชาวกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้พร้อมใจกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้น เพื่อน้อมคารวะต่อพี่ที่เกษียณอายุราชการทั้ง3ท่าน ที่ท่านได้สร้างคุณูปการต่อวงการศึกษา ต่อกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ต่อโรงเรียน ต่อสังคมประเทศชาติ พวกเราขอขอบพระคุณ และจะระลึกถึงคุณความดีของท่าน ที่ท่านได้เป็นต้นแบบของครูผู้ให้ที่อุทิศแรงกายแรงใจ สั่งสอนลูกศิษย์อย่างดีเสมอมา ในวันนี้พวกเราได้มาชุมนุมพร้อมหน้ากันณที่แห่งนี้ เพราะพวกเรามีความรัก ความปรารถนาดีที่จะแสดงมุทิตาจิตคารวะแด่พี่ๆทั้ง3ท่าน วันนี้ท่านได้เดินทางบรรลุจุดหมายของชีวิตราชการ พิชิตชัยวัยเกษียณ ครบวาระพันธเกียรติยศในปีพุทธศักราช 2566 อกุศลกรรมทั้งหลายจะด้วยกาย วาจา หรือใจ ที่น้องๆอาจได้เคยล่วงเกิน จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ขอได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้กับน้องๆ พร้อมนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดช่วยอภิบาลรักษาท่านพี่ทั้งสามให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง คิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการค่ะ ด้วยรักและผูกพันจากน้องๆกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกๆคนค่ะ
สายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย